เวทีสาธารณะ ซึ่งกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ หรือกพร.จัดขึ้นเพื่อให้บริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชน ชี้แจงถึงการทำตามคำสั่งของอธิบดีกพร.ในรอบบ่าย จัดขึ้นณโรงเรียนเขาทรายทับค้อจังหวัดพิจิตร โดยเวทีในรอบนี้เริ่มต้นด้วยการเปิดประเด็นตั้งข้อสังเกตของตัวแทนชาวบ้าน ต่อกระบวนการทำตามคำสั่งของบริษัทอัคราใน2เรื่อง คือเรื่องผลการตรวจเลือด และการออกมาแถลงผลวิจัยของทีมนักวิชาการมหิดล
ทีนี้ถามว่าการที่บอกผลประชาชนไปเนี่ยว่าผลในเลือดนะคะในปัสสาวะเนี่ยอยากถามท่านกปรท่านรองก็ถามใครต่อใครก็ได้ว่าที่เอามาบอกชาวบ้านเนี่ยเป็นผลของอะไร มีการตรวจสอบนะคะนักวิชาการทั้งสามท่านว่า ถ้าทำแบบนี้เนี่ยทำให้ประชาชนที่มีสารพิษในเลือดเนี่ยนะคะโลหะในเลือดซึ่งมันไม่รู้มาจากอะไรเนี่ยไม่เกิดความระมัดระวังตัวเองในการที่จะป้องกัน
หลังจากนั้นก็เป็นการชี้แจงเรื่องกระบวนการทำตามคำสั่งของบริษัทอัครา ซึ่งเป็นข้อมูลชุดเดียวกันกับในเวทีรอบเช้าที่จัดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมกับส่งเอกสารทั้งรายชื่อคนที่ได้รับการตรวจรักษา และสัญญาว่าจ้างมหาวิทยาลัยมหิดลในการทำวิจัย ซึ่งทางบริษัทได้รับคำสั่งในเวทีตอนเช้าว่าให้ส่งภายในตอนเที่ยงให้กับคณะกรรมการชุดตรวจสอบเอกสารที่อธิบดีกพร.ตั้งขึ้นมาในช่วงเช้า และทิ้งท้ายด้วยการกล่าวคำมั่นสัญญาว่าจะดูแลประชาชน
แล้วผมขอให้คำมั่นตรงนี้เลยครับต่อหน้าพวกเราทุกคนว่าเป็นหน้าที่ของผมนะฮะและคณะผู้บริหารของบริษัทนี้ที่จะต้องดูแลคนทั้งผู้ใหญ่นะฮะทั้งเด็กให้ครบถ้วนอย่างตลอดไป ในช่วงที่เราทำอุตสาหกรรมอยู่ที่นี่ครับกราบขอบคุณครับ
ขณะที่อธิบดีกพร.กล่าวว่าเรื่องการหาสาเหตุที่มาของผลกระทบสุขภาพประชาชนนั้นไม่ได้กำหนดระยะเวลาว่าจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ แต่หากทางบริษัทอัคราดำเนินการแล้วเสร็จและจะเปิดเผยผลการวิจัย จะต้องให้ผู้มีส่วนได้เสียมีส่วนร่วมด้วย นอกจากนี้อธิบดียังสรุปการจัดเวทีสาธารณะทั้งวันใน2เวทีว่ายังไม่มีคำสั่งอนุญาตเปิดเหมืองก่อนครบ 30 วัน เนื่องจากบริษัทอัครายังส่งเอกสารและหลักฐานการทำตามคำสั่งไม่สมบูรณ์
ผมดูว่าเขายังทำงานไม่สมบูรณ์ ครับเราถึงไม่เปิดให้ความจริงเนี่ยถ้าสมบูรณ์เราเปิดวันนี้เลยถ้าเกิดเราจะสั่งต่อเราก็ต้องมีคำสั่งอีกนะครับ ขึ้นอยู่กับผลที่เขาจะแสดงเนี่ยครับเรื่องนี้เป็นอำนาจของผมและผมใช้อำนาจผมภายใต้เงื่อนไขว่าเราต้องดูแลความสุขความทุกข์ของพี่น้อง
ด้านสื่อกัญญาธีรชาติดำรง ชาวบ้านทับค้อจังหวัดพิจิตร แสดงความคิดเห็นต่อการจัดเวทีสาธารณะในครั้งนี้ว่า ในฐานะผู้ได้รับผลกระทบ รู้สึกผิดหวังกับการทำหน้าที่ของหน่วยงานราชการอย่างกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มาก อีกทั้งการจัดเวทีในครั้งนี้ก็เป็นไปตามสมมุติฐานของชาวบ้าน ว่าผู้สนับสนุนเหมืองทองคำมีจำนวนมากกว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน และเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนเดิม คือประชาชนที่เห็นต่างไม่มีโอกาสสื่อสารในเวที ขวัญชนกเดชเสน่ห์ถ่ายภาพ วรัญญาจันทาทิพย์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน